สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมนาย Taratep คงศรี ชื่อเล่นชื่อเบสครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนทุ่งสง แผนการเรียนศิลป์คำนวณ ผมมีความสนใจในคณะเศรษฐศาสตร์และการบริหารธุรกิจสาขาการตลาดครับ ผมเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทำเกษตรกร มีสวนทุเรียน ผมได้ช่วยท่านด้วย จึงพอรู้ว่าราคากลไกราคาสินค้า ระหว่างผู้ขาย พ่อค้าคนกลาง และผู้รับซื้อเป็นอย่างไร ผมเคยแข่งขันประกวดธุรกิจ โดยการเพิ่มมูลค่าของสินค้า ผมได้เลือกทำเป็นทุเรียนทอด เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้า โดยใช้ทุเรียนที่ตกไซส์เพื่อลดต้นทุน แต่ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิม และกำไรที่เพิ่มขึ้นครับ ผมยังมีประสบการณ์ในตอนปิดเทอมในการช่วยคุณลุงขายของที่ภูเก็ต ผมได้รู้ถึงราคาสินค้าที่ได้มาและขายออกไปเท่าไหร่ ซึ่งผมได้ใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นความถนัดของผมสื่อสารเพื่อขายสินค้ากับชาวต่างชาติ ทำให้ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น และอยากเรียนการตลาด เหตุผลที่ผมเลือกคณะนี้คือ ผมเชื่อว่าการได้เข้าศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณจะเป็นก้าวสำคัญในการเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีเพื่อเป้าหมายของผมนั่นเองครับ เนื่องจากมหาวิทยาลัยทักษิณมีหลักสูตรเน้นการเรียนรู้และปฏิบัติจริง เน้นการวิเคราะห์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมสนใจและอยากพัฒนาตัวเองทางด้านนี้ครับ การวางแผนชีวิตของผมคือ อยากช่วยงานที่บ้านเพื่อที่จะให้ธุรกิจทุเรียนของที่บ้านมีมูลค่ามากกว่านี้ และอยากเรียนรู้การตลาดเพื่อขยายกิจการของที่บ้านและของคุณลุงด้วยครับ ถ้าผมได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยทักษิณ ผมจะนำความรู้ที่ได้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และผมจะนำไปต่อยอดในการทำงานจริง และสร้างคุณค่าต่อสังคมนั่นเองครับ ขอบคุณครับ